สวัสดีค่ะซายเซฮายค่ะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะนั่งเรือ ขึ้นฝั่งนะคะ เราก็ยังอยู่ที่แม่น้ำสงครามเหมือนเดิม เราจะขึ้นเรือแล้วก็ขึ้นฝั่งทางนู้น เพื่อที่จะไปขึ้นรถ แล้วก็เอาปลาหอยไปทำอะไรกินกัน ที่โรงเรียนคุณครูเจมส์ค่ะไปะเดี๋ยวตามซายไปเลยอ่ะ ขึ้นเรือกันไปค่ะ ไป พ่อ
ระวังคว่ำเด้อได้น่ะ กับข้าวนะระวังคว่ำเด้อ
กางเกงเสื้อพี่เก๋ กางเกงเก๋
ไม่รู้
โตมามาเอาเสือมา โน่นโน่นหนูไปนั่งโน่นค่ะนู้นจ้ะ
เดินไป
จะจมจ้ะ
ไม่ได้ขึ้นแล้วจ้า
ย่าล่ะ
เรือจะจม <laughs> ใส่เดินแล้วกันค่ะไปเราเดินกันไปเถอะ
ย่าจะเดินไหมหรือว่ายังไง
ขึ้นเรือก็ได้
พี่แท็ก
พี่สายเดิน
ลูกอ่ะ
ไปค่ะ เรากลับกันแล้ว ไป แปงแคมปิ้งเราวันนี้นะคะ เรากลับบ้านกันดีกว่า
อ้าวทำไมกลมกลืนจังเลยอะนก
<laughs> โนเกีย น่ารัก หอม โนเกียเหมือนอะไรบ้างเหมือนพ่อไปรับมาจากโรงเรียนอะ
โอ้พ่อ
<laughs> แล้วแบบแล้วก่อน
เดี๋ยวลูกให้มาเปลี่ยนให้ไปอาบน้ำ
ก่อนกลับคือแบบ ลูกแบบตกน้ำอะไรอย่างเงี้ย
สองหนึ่งไหววะสองหนึ่งอ่ะ โนเกียนั่งข้างหลังอย่าเพิ่งอาบน้ำไปอาบน้ำที่โรงเรียนก่อน มารับได้บ่
นี่กำลังกลับแล้วนะคะ เดี๋ยวไปไปโรงเรียนครูเจมส์ เราจะเอาหอยนี่แหละไปทำอะไรกินกันวันนี้ นี่ แล้วก็เรามีตำมะหุ่งด้วย สำหรับมื้อเย็นวันนี้นะคะ
แล้วก็มีปลาด้วย
นี่
เท้าใคร
มาหุ่งเหิมอีกต่างหากอุ้ยมาหุ่งเหิม ภาษากลางก็คือ มะละกอที่กำลังใกล้จะสุกนะคะ บาย <laughs> ไม่มีใครบายบายกับเราเลย โอเคเดี๋ยวไปโรงเรียนคุณเจมส์กันดีกว่า หนาวไหม
โอ้โอ้โอ้ อุ้ยระวัง
ไม่ เครียด
นักท่องเที่ยวนี่มันอันตรายของจริง
เท้าเลอะเลอะหมดแล้วลูก ฮะ หัวตรงไหน ได้เยอะบอ ได้เยอะไหมคะ ไป
คุณ หิวข้าวลูกื
ทั้งค นดูเขาหักใส่หางดิ
หิวข้าว
โอ้ยน่ารักอ่ะ
ใส่หางใส่หางใส่หาง
ผักบุ้งกับ อาม่ากินบ่กินกินได้ข้าวผัดเพิ่งกินข้าวผัดนักเรียนเลย ข้าวผัดนักเรียนเรือนะกินข้าวผัดเลุย
คำค ณ
ทำคืน
คุณมาแล้ว มามามา
อ้าวน้ำ กินกินอะไรกันนะคะเด็กๆกินอะไรลูก
ขนมจีนกับไก่ค่ะ
<laughs> ขนมจีนกับไก่ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านปันสุขเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวเราไปดู เขาปิ้งปลากันดีกว่าปลาที่เราไปหาอยู่ที่แม่น้ำสงครามนะคะ ไปดูกันตอนนี้กำลังปิ้งเลย มันจะแซ่บอยู่บ่นอ อ่านั่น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  กำลังปิ้งกันเลยจ้าอุ้ยแสงสวยมาก นาย ปาด ปลา
ปลาเผา
อืมสดๆเลยจ้า
ไปแบบมันสงครามปกติมันจะตัวใหญ่กว่านี้แต่มากินช่วงนี้คุณก็จะได้กินปลาแค่นี้แหละ ถ้าอยากจะได้กินปลาตัวใหญ่ต้องไปสูบน้ำออกจากบ่อแล้วก็ไปงมเอานั่นแหละปลาคอฟตัวบ้าใหญ่เลยแหละ
อุ้ย พี่มันหลุดอ่ะ
ไม่เป็นไร
เป็นไรก็จับมือจับออก พลิกได้แล้ว
นี่อ่ะพลิกพลิกพลิก
พลิก
เราจะทำอะไรดีอะหอยกาบของเราอะพี่
นะ ไม่รู้ เอาไปต้มไปนึ่ง อู
อุ้ย้น่านายสวยจัง อุ้ย สวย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  หวานแน่ๆวันนี้น่ะ ปลาหวาน
กินโป่ง โป่งแปลว่าไปทั่วทีปใช่ไหม
ไหนเขาดูหน่อย
นั่นภาษาผู้ไทยครับ
นี่เหรอนี่คือดินโป่ง ข้างในมันเป็นอะไรอ่ะ
ดินครับ
อุ๊ยตายแล้ว
อ้า
โอ้ยขอโทษลูก
โดนเด็ก
เอาใหม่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 
ดินโป่งเนาะ
โดนเด็กหลอกซะแล้ว
อ๋อ
ปั้นไหนก็ได้ครับ
ดินมันไอ้นี่เอง หืมทำแตกเลยจ้ะก็เห็นบอกว่าอะไรคือก็ไม่รู้ไง หืม ข้างในมันจะสุกไหมแม่พี่เจมส์
สุก
ถูกตา
สุกมั้ง
มั้ง
<laughs> มันไฟมันแรงไง ตกลงเราไม่ไม่รู้จะทำอะไรใช่ไหมพี่นุ
ใช่แล้วค่ะ
หอยน่ะ
ใช่แล้วเราเอามาเราไม่รู้จะทำอะไร
<laughs>
เราก็เลยเอามาให้ชาวบ้านเขาทำ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาไปทำที่ที่นู่นแหละเดี๋ยวไปให้ยายดอกทำดีกว่า
เออ แต่ใช่ให้เขาทำเป็นไหมอ่ะเดี๋ยวลืมนะ
ฮะ
อยู่ดูหอย
โอเค
เดี๋ยวนะ
อันนี้ทำกระหล่ำผัดน้ำปลา เร็วๆแม่ <laughs> มันจะไหม้แล้ว อืม ฝั่งนี้เถอะ ไม่ไหวควันเยอะ โอ้ยอันนี้ผักที่เราเก็บเมื่อกี้เลยใช่สดๆ
ได้แล้ว
นัวๆเลยนะแม่
กระทะในร้านมีตู้
กระทะน่ารัก
ร้านหน้าค่ะ
ตอนนี้นะคะก็เมนูของเราวันนี้ก็เสร็จแล้วอันนี้ก็ปลาย่างที่เราย่างมันเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ส้มตำค่ะอุ้ยเป็นตาแซ่บหลาย อันนี้ไว้จิ้มกับปลานะคะ อือหือ
นี่
เอาคำใหญ่ๆไปเลยนะ
มากินกระหล่ำเรานี่ เออ
อือหือ
กระหล่ำที่สวนเอ้า
อือหือ
ระวังร้อน
อืมอือ
กระหล่ำผัดน้ำปลา
อืม
ดำ
เป็นแซ่บแท้
อืมอันนี้กะหล่ำ
มาชิมกะหล่ำก่อนหวานไหม คะ มือถืออยู่นี่ค่ะ
ขนมไหม
นี่ไงเด็กน้อยข้าวผัด
อืม
ข้าวผัดไหมคะ
วันนี้พี่ชาย
หอมมาก
ไหมโนเกียไปกินข้าวผัด
นี่ปลาแม่น้ำสงคราม เอาก้างออก
เนี่ยพี่ไก่เหรอเนี่ย
อืม
เนี่ยพี่ไก่
น่ารักจริงๆเลย
มาพ่อเปิดให้
มามาเร็วๆเด็กๆใครจะกิน
ได้เหรอ
นะคะตามสบาย
อืมหวาน ดีมากค่ะ
เอาปลาไหมลูกเอาปลาไหม
ไปขออนุญาตกินข้าวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ